จอมมารผงาดฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ลู่ปิงหยาเองก็ไม่ยอมพลาดโอกาสร่วมวงสนุกนางหัวเราะคิกคักพลางเอ่ยว่า พี่เสี่ยวหลัว ข้าก็อยากประลองกับเจ้าด้วยเหมือนกัน ตอนเด็กๆเราเคยพูดกันไว้ไม่ใช่หรือ ว่าสักวันหนึ่ง หากเราแข็งแกร่งพอ เราจะต้องประลองกันให้ได้สักครั้ง หลัวซิวกระตุกมุมปากก่อนจะยิ้มแย่ๆข้าขอร้องนะแม่นางทั้งสอง หากพูดกันตามตรง หากข้าสู้กับพวกเจ้า ข้าต้องเป็นฝ่ายแพ้อย่างแน่นอน จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ได้ยินว่าตอนนี้ท่านประลองกับเยียนเหยียนหลานแห่งสำนักปราบอสูรท่านเล่นงานนางไม่ไว้หน้าเลยสักนิด มิหนำซ้ำ ยังใช้กลวิธีอันแสนเหี้ยมโหดอีกด้วย ลิงโยหลานกอดอก พลางมองหลัวซิวด้วยสายตากดดันอย่างไม่พอใจนักที่หลัวซิวไม่ยอมประลองกับนางสักที หลัวซิวส่ายหน้าพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ เข้าสาวเว้นใบหน้าของนางไว้ไม่ยอมแตะต้องเลยนะ แค่นี้เห็นได้ชัดว่า ข้าเป็นบุรุษที่อ่อนโยนและเมตตาต่อสตรี หากให้ข้าสู้พวกเจ้า ข้าคงไม่สามารถงัดฝีมือออกมาได้เต็มที่หรอก หากข้าใช้พลังเต็มที่ พวกเจ้าต้องได้รับบาดเจ็บแน่ และตัวข้าเองก็คงเจ็บปวดใจไม่แพ้กัน ให้ท่านอาจารย์ผู้ดูแลควบคุมก็ยังไม่เป็นไรแล้ว ลู่ปิงหยายิ้มซุกซนด้วยความคึกคะนอง ดูรู้ว่านางเองก็อยากฉวยโอกาสนี้ซัดหลัวซิวให้จมดินสักที หลัวซิวรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาสังเกตว่าลู่ปิงหยาเริ่มมีนิสัยรุนแรงขึ้น หลังจากใช้เวลาอยู่ร่วมกับลิงโยหลานมานาน ส่วนลิงโยหลานนั้นตั้งแต่แต่ไรมาแล้วนางเป็นหญิงที่มีนิสัยดุดันอยู่แล้วเพียงแต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนสนิทถึงจะพอดูอ่อนโยนขึ้นมาบ้าง มิฉะนั้น ด้วยนิสัยอันดุดันและไร้ความเกรงกลัวของนาง ย่อมต้องก่อเรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นแน่นอนอะไรก็ไม่ได้ หากพลาดพลั้งไปข้าคงต้องเสียใจไปตลอดชีวิต หลัวซิวส่ายหน้า ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่อยากประลองกับพวกนางทั้งสองคนนี้ ยิ่งเห็นรอยยิ้มซุกซนบนใบหน้าของพวกนางแล้ว ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เหลียวมิงเอ๋อ ที่เข้าใจหลัวซิวดีเดินเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ หากพระเจ้าสองคนอยากประลองนักข้าจะไปหายอดฝีมือจากทวีปโพ้นทะเลให้พระเจ้าไปสู้ แต่พระเจ้าห้ามแพ้เด็ดขาดนะ พี่หลิว ถ้าไม่จริงหรือไม่ ข้าไม่มีทางแพ้แน่นอน รีบขาผ้าไปเดี๋ยวนี้เถอะหลิงโยหลานเอ่ยขึ้นมาอย่างตื่นเต้น หลัวซิว จึงรู้สึกทันทีว่าถึงคราวซวยแล้วทีนี้ ลู่ปิยากรอกตาเป็นมาก่อนจะยิ้มพลางเอ่ยว่าโยหลาน พวกเราลองจัดการประลองเพื่อหาคู่ดูเป็นอย่างไร หากใครชนะเราได้ ก็ให้เขารับพวกเราไปแต่งงานซะ หลัวซิวได้ยินเช่นนั้นก็รีบถึงหน้าถอดสีรีบเอ่ยเสียงดังจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าเป็นภรรยาของข้าแล้วนะ ลู่หมิงหยาขอร้องโดดเพียงนี้ก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ ข้ารู้หรอกนะ ข้าหมายถึงว่าอยู่ร้านหาคู่ต่างหากล่ะ นี่เป็นโอกาสดีนะ ตอนนี้แต่ทวีปต่างก็ส่งยอดฝีมือมารวมกันทั้งนั้น นะ ข้าเป็นพี่ชายของโยหลาน เรื่องการแต่งงานของนางจะมาร้องที่ชนีไม่ได้เด็ดขาด หลัวซิวเอ่ยเสียงหนักแน่น เล่งโยหลานกับยิ้มพลางเอ่ยว่า คำว่าน่าสนใจดีนะควรลองดูสักครั้ง หลิวบิงเอ๋อเดินเข้ามาลูบหัวทั้งลูเบียและหลิงโยหลานคนละทีพลางตำหนิพอเถอะเลิกเล่นได้แล้ว พวกเจ้าจะไปหาคนมาประลองกับข้าหรือไม่ ตอนนี้ มียอดฝีมือจากแต่ทวีปมาทำความเคารพที่อาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์มากมาย ข้าต้องเรื่องการพบปะพวกเขา เพื่อพาพระเจ้าไปหาพวกเขา ลู่บิงหยาแลบลิ้นออกมาอย่างขี้เล่นก่อนจะยิ้มพลางเอ่ยว่าทราบแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เป็นถึงหญิงงามที่เรืองลั่นไปทั่วแดนไกล ผู้ยอดฝีมือเหล่านั้นที่เดินทางมาถึงทวีปเฉินหวู่ คงล้วนแต่ต้องแวะมาที่อาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นที่แรก เพื่อหวังที่จะยนโฉมท่านอาจารย์ผู้โดยโฉมของข้านะสิ เจ้าเด็กปากเก่งนี่หลิวบิงเอ๋อ บีบแก้มนวลของลู่บิงหยาเบาๆ ก่อนหันไปทางหลัวซิวพลางเอ่ยอีกไม่นาน เมื่อทุกคนมาถึงพร้อมหน้ากันแล้วจะมีการจัดงานชุมนุมวีรบุรุษคาดว่าน่าจะจัดขึ้นที่สำนักไทอู่ เจ้าเด็กสองคนนี้ เพิ่งทะลวงพลังมาได้หมาดๆ คงกำลังคันไม้คันมือ อยากจะหาคนมารองอยู่แน่ๆ หลัวซิวพยักหน้า แม้จะเข้าใจสถานการณ์ดีแต่ก็อดรู้สึกผิดหวังไม่ได้เพราะยังไม่ได้มีโอกาสได้อยู่กับหลิวบิงเอ๋อตามลำพังเลย หลิวบิงเอ๋อพาสองสาวออกจากเมียงเทนเหมิน ส่วนหลัวซิวเองก็กลับไปยังสำนักไทอู่ แม้ว่าสำนักไทอู่จะเป็นสถานที่ที่มีคนมากมาย แต่อาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นยังคงคึกคักกว่ามากเพราะบรรดาประมุขและผู้นำแห่งทวีปโพ้นทะเล ต่างก็เลือกมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับแรก เมื่อมาถึงทวีปเฉินหวู่ ซูเหมยเหยาหัวเราะคิกคักออกมา ช่างเป็นนักหลอมอาวุธหญิงที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ไม่ว่านางจะอยู่ที่ไหนก็เป็นที่ต้อนรับเสมอๆหลัวซิว กลับมายังเรือนไท่ตันหวังขณะเดินอยู่เขาได้พบกับอู่เชียนเชียน ทั้งสองคนพูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนที่หลัวซิวจะถามถึงสถานการณ์ของหยุนเสี่ยวเตาและคนอื่น เขาได้รู้ว่าทุกคนกำลังฝึกฝนอย่างเข้มข้น และโหดเหี้ยมในเรือนยุทธอันดับหนึ่ง เนื่องจากอู่เซียนเชียนเองก็กำลังยุ่งมากนอกจากจะต้องสละเวลาเพื่อฝึกหลอมโอสถให้เชี่ยวชาญขึ้นแล้ว นางยังต้องติดตามตารางการฝึก ซึ่งเป็นการฝึกอันเข้มข้นของเรือนยุทธอันดับหนึ่งไปด้วยด้วยเหตุนี้ นางจะไม่อาจพูดกับหลัวซิวได้นานนักต้องขอตัวจากไปก่อน นางพัฒนาได้เร็วน่าดูเลย ดูท่าจะกลายเป็นหญิงที่เก่งกาจในอนาคตแน่ๆ หลงเสวยอี้เอ่ยนางพลันนึกถึงเหตุการณ์คราวก่อน ตอนที่เคยเลียนเสียงของหลัวซิวเพื่อล้อเล่นกับอู่เฉียนเฉียนขึ้นมาทันที ภายในเรือนไท่ตันหวัง มักจะเงียบสงัดตลอดเวลา หลัวซิวก็เคยชินกับบรรยากาศเช่นนี้แล้วเพียงแต่ในยามนี้เขาอดคิดถึงผู้โสตันไม่ได้ ผลชิงเสวียนสุกแล้วนะช่างมีเยอะเสียจริงๆ ในยามค่ำคืน หลัวซิวนั่งอยู่บนหลังคาพามองลงไปยังสวนสมุนไพรเล็กๆด้านล่าง ภาพของพืชสมุนไพรและต้นไม้เรืองแสงหลากสีสัน ทำให้ดวงตาเขาพร่างพราวราวกับต้องมนต์ ความรู้สึกสดชื่นเบิกบานเอ่อล้นในใจ ต้นชิงเสวียนเก่าต้นนั้นออกผลมามากถึงสี่สิบลูกส่วนสองต้นที่เพิ่งปลูกนั้นออกผลได้ถึงยี่สิบลูก แต่หลัวซิวก็รู้ดีว่าต้นไม้เหล่านี้ต้องผ่านกระบวนการออกผลหลายรอบกว่าจะสามารถได้ผลเต็มที่ถึงสี่สิบลูกเช่นเดียวกับต้นเก่า และตอนนี้ เขาได้รับผลชิงเสวียนมาทั้งหมดหกสิบลูกช่างเทียบเท่ากับวัตถุดิบสำหรับยาสร้างฐานปราณหกสิบเตา หากคิดว่าหนึ่งเตาสามารถหลอมออกมาได้สี่เม็ดนั่นหมายความว่า เขาจะได้ยาสร้างฐานปราณถึงสองร้อยสี่สิบเม็ด ด้วยปริมาณมหาศาลเช่นนี้ ต่อให้เป็นสำนักใหญ่ระดับใดก็ต้องแย่งชิงกันจนบ้าคลั่งแน่นอน ต่อไป หากมีใครกล้าหาเรื่องข้า ข้าจะให้ยาสร้างฐานปราณขว้างใส่มันให้ตายไปเลย <laughs> หลัวซิวหัวเราะลั่นด้วยความสะใจ ปลูกสมุนไพรสำหรับปลอมยาสัจธาตุปัญจธาตุให้มากๆเถอะ ยานี้นะมันมีประโยชน์กับเจ้ามากในช่วงที่เจ้ากำลังข้ามผ่านระดับแดนสัจยุทธ แม้ว่าจะเจ้าจะเข้าสู่ขั้นฝึกตนสูงสุดแล้ว มันก็ยังคงเป็นประโยชน์อยู่ดีสุมเหยาเอ่ย หลัวซิว ยังเหลือสมุนไพรสำหรับปลอมยาสัจธาตุปัญจธาตุอีกหนึ่งชุดส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบที่ผู้โอโสตันช่วยรวบรวมให้ เขาอยากจะขอบคุณนางสักครั้งแต่นางกลับไม่เคยปรากฏตัวให้เขาเห็นเลย ผลชิงเสวียนห้าสีสามารถปลูกให้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ หญ้าผึกทั้งห้าสามารถเพาะเมล็ดเพื่อปลูกใหม่ ส่วนปทุมปัญจธาตุก็สามารถขยายพันธุ์ได้จากเมล็ดปทุม แต่สิ่งที่เขาไม่เขาปวดหัวคือเห็ดหลินจือไร้สี มันง่ายมากนะ เจ้าแค่หั่นมันออกมาชิ้นเล็กๆสักชิ้นแล้วฝังในดินดินจากนั้นก็รดด้วยน้ำลายมังกรให้สม่ำเสมอไม่นานนักมันจะงอกขึ้นมาเองซูเมยเหยา เอ่ยเนื่องจากนางมีประสบการณ์ในด้านนี้เป็นอย่างดีหลัวซิวไม่คาดคิดว่าเห็ดหลินจือไร้สีจะสามารถปลูกเพิ่มได้ง่ายดายเช่นนี้เขาดีใจมากก่อนจะรีบจัดแจงลงมือปลูกสมุนไพรสำหรับหลอมยาสัญญธาตุปัญจธาตุทันที หลัวซิว มุ่งมั่นอยู่กับการปลูกสมุนไพรพิเศษของตัวเอง แค่เพียงสองวันให้หลัง อูไคหมิงมาหาเขาพร้อมกับข่าวว่ามีคนต้องการท้าประลองแต่เขาก็ปฏิเสธไปแล้ว ต่อไป หากมีพวกบ้ามาหาเรื่องเช่นนี้อีก เจ้าก็บอกพวกมันว่าให้ไปเอาชนะเซียวโฉแห่งสำนักทะเลอมตะและเหยียนเหยียนหลานแห่งสำนักป่าสุดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาหาข้า ข้ากับพวกเขาเคยปะทะกันมาแล้วแทนที่ข้าจะได้ใช้เวลาทั้งนั้นหลอมยาได้ตั้งหลายเตานี่มาเสียเวลาเปล่าชัดๆหลัวซิว เอ่ยกับอูไคหมิงตั้งแต่เขากลับมาจากภูเขาปีศาจสือหวัน ก็มีผู้คนมากมายมาท้าทายเขาทั้งต้องการประลองวรยุทธ์และต้องการหลอมยาแต่เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมุ่งมั่นอยู่กับการปลูกสมุนไพรของตัวเองเท่านั้น หลัวซิว ไม่ได้ทำเพียงแค่ปลูกสมุนไพรเท่านั้นแต่เขายังต้องฝึกฝนพลังอีกด้วยตอนกลางวันดูแลสมุนไพรวิเศษเสร็จแล้วเขาจะเริ่มฝึกเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกร เพื่อเพิ่มพูนพลังปราณแท้ขณะเดียวกันก็ฝึกเคล็ดวิชาก้าวมังกรเทพเพื่อบ่มเพาะดวงจิตแห่งวิถีเทพพอตกกลางคืนเขายังคงใช้พลังในการควบแน่นน้ำลายมังกร สีอำพันอีกด้วย หลัวซิวมีเวลาว่างเมื่อไหร่เขาต้องใช้มันไปกับการฝึกวรยุทธ์หรือไม่ก็หลอมยาสัจธาตุเป็นธาตุทำให้ตารางของเขาแน่นขนาดไปหมด เจ้ามังกรจิ๋วตอนนี้จิตวิญญาณเทพของข้าขยายใหญ่ขึ้นมากแล้วเช่นนี้จะสามารถทำให้วิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิด และวิชาผนึกมังกรสวรรค์แข็งแกร่งขึ้นได้หรือไม่ หลัวซิวเอ่ยถามเขายังจำได้ดีว่าครั้งก่อนที่เขาเห็นหลงสวีอี้ปลดปล่อยวิชาผนึกมังกรสวรรค์นั้น มันดูทรงพลังและน่าเกรงขามมากกว่าเขานัก วิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิด จะเน้นการควบคุมพลังเวทเป็นหลัก หากพลังเวทของเจ้าแข็งแกร่งและชำนาญขึ้น เจ้าก็สามารถแปลงกายเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมได้ตอนนี้เจ้าก็น่าจะแปลงเป็นแมวสุนัขหมูหรือปลาได้ ส่วนพวกสัตว์ที่ส่งพลังอย่างเสือน่ะ เจ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นเจ้าต้องฝึกฝนด้วยตัวเองก่อน หากมีข้อสงสัยแล้วค่อยมาถามข้าจิ๋ว ได้ยินว่าต้องฝึกแปลงกายเป็นหมูสุนัขอะไรพวกนี้ก็รู้สึกขัดใจขึ้นมาทันทีเจ้าเด็กนี่ นี่เจ้าแกล้งข้าใช่หรือไม่ หลัวซิวฮึฮัดขึ้นมาแปลงเป็นหมูแล้วมันจะได้อะไรแปลงเป็นนกก็ยังพอจะบินได้แปลงเป็นปลาก็ยังซ่อนตัวในน้ำได้ แปลงเป็นตัวตุ่นก็ยังขุดโพรงได้แต่หมูกับสุนัขนี่มันมีประโยชน์บ้าบออะไรกัน หลงสุยอี้หัวเราะคึกคัก เจ้าคนเป็นได้โง่นี่นะ แปลงเป็นนกก็บินไปแอบดูคนอาบน้ำได้แปลงเป็นปลาก็ซ่อนตัวในน้ำแอบดูได้เจ้าก็ต้องชอบอยู่แล้วล่ะ เจ้าเด็กบ้า นี่จะพูดเองนะหากเจ้าไม่พูดข้าจะไม่รู้เลยว่าแปลงเป็นปลาจะเป็นประโยชน์อะไร <laughs> หลัวซิวหัวเราะพลางด่ากลับเอาละเอาละ ข้าจะไม่แกล้งเจ้าละ วิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิดเป็นวิชาที่ต้องพลิกแปลงใช้ให้เป็น เมื่อเชี่ยวชาญแล้วเจ้าสามารถแปลงไปได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่สัตว์เล็กเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงสิ่งของอย่างเก้าอี้โต๊ะต้นไม้หรืออะไรได้อีกมากมาย ร้อยพลังเวทของเจ้าถึงระดับที่เหมาะสมแล้วข้าจะสอนเจ้าเพิ่มก็แล้วกันนะ หลงเสี่ยวอี้เอ่ยขึ้นมา หลัวเซียวเริ่มฝึกแปลงร่างเป็นปลาเขามีพื้นฐานด้านการใช้พลังเวทดีขึ้นแล้ว ตั้งแต่เขาสามารถใช้พลังเวทสร้างเตาหลอมยาไรรูปนั้น นั่นทำให้เขามีความเข้าใจในการควบคุมพลังเวทลึกซึ้งขึ้นไปอีก เมื่อมาฝึกแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆในตอนนี้สึกง่ายขึ้นมากเพียงไม่นานเขาสามารถแปลงร่างเป็นปลาตัวหนึ่งที่แหวกว่ายน้ำได้อย่างอิสระ ต่อไป หากเจ้าไปได้เกาะเหรียญนวา ก็สามารถแปลงเป็นปลาแล้วแทรกซึมลงไปใต้ทะเลเพื่อค้นหาผลึกแร่ได้แล้วนะโดยเฉพาะผลึกวิญญาณจักรพรรดิ นั่นอย่าเสียเปล่าล่ะ สุมเหยาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม หลัวซิว ได้รับผลึกวิญญาณจักรพรรดิมาแล้วแต่แทบไม่ได้ใช้งานเลย เมื่อนึกถึงอาณาเขตมหาสมุทรที่อยู่ภายใต้การปกครองของเกาะเหรียญฮวา ก็เต็มไปด้วยแร่เหล็กอัญมณีมหาศาลแล้วหลัวซิวอดไม่ได้ที่อยากจะบินไปค้นหาทันที เขาต้องการเพียงผลึกวิญญาณระดับสูงเท่านั้นและไม่ต้องการอย่างอื่นเลยช่วงเวลาที่ผ่านมาหลัวซิวรู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย แม้จะมีแรงกดดันอยู่ไม่น้อย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ตลอดเดือนนี้เขาสามารถเรียนรู้การแปลงร่างเป็นสัตว์หลายชนิด แม้ว่าบางชนิดอาจจะมีประโยชน์มากนัก แต่ก็ช่วยเขาเข้าใจวิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิดได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สมุนไพรห้าชุดหากทำสำเร็จแล้ว ข้าจะได้ยาสัจธาตุปัญจธาตุห้าสิบเม็ด หลัวซิวรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะ ต้นสมุนไพรสำหรับหลอมยาชนิดนี้เติบโตเร็วกว่าที่เขาคาดคิด แน่นอนว่านั่นเป็นผลจากการที่พลังเขาเพิ่มเติมและยังมีน้ำลายมังกรสีอำพัน ซึ่งช่วยเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรให้เร็วขึ้นหลายเท่า ภายในห้องลับหลัวซิวได้นำเตาหลอมมังกรเพลิงออกมา ตลอดเดือนที่ผ่านมาเขาใช้เตาหลอมนี้รวมกับวิธีจินตนาการในการหลอมทั้งยาสร้างฐานปราณและยาร้อยอสูร เนื่องจากเตาหลอมมังกรเพลิงมีลักษณะและวิธีการหลอมที่แตกต่างจากเตาหลอมจินตนาการ หลัวซิวจึงต้องปรับตัวให้คุ้นเคยกับมันใหม่ทั้งหมด เพื่อสามารถคำนวณกระบวนการหลอมได้อย่างแม่นยำ แต่ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากการใช้เตาหลอมจินตนาการมาก่อน ทำให้การใช้เตาหลอมมังกรเพลิงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา เตาหลอมจินตนาการถูกสร้างขึ้นจากพลังเวทจึงต้องใช้จิตหยั่งรู้กำกับตลอดเวลา ในขณะที่เตาหลอมมังกรเพลิงไม่ต้องใช้พลังเวทควบคุม ทำให้หลัวซิวสามารถใช้จิตหยั่งรู้ทั้งหมดไปกับการคำนวณและควบคุมกระบวนการหลอมยาได้อย่างเต็มที่ เพื่อวางรากฐานที่ดีสำหรับวิธีจินตนาการในอนาคตหลัวซิวได้ใช้วิชานี้กับการหลอมยาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นยาชนิดไหนก็ตาม ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ซูเหมยาให้เขาทำ เพราะยาที่เขาต้องการหลอมในอนาคต จะซับซ้อนและยากขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้ใช้วิธีจินตนาการก็ยังมีโอกาสล้มเหลวสูงดังนั้นการฝึกฝนให้เชี่ยวชาญเสียตั้งแต่ต้น ก็เป็นประโยชน์สำหรับเขาในวันข้างหน้าอย่างมหาศาล การใช้เตาหลอมมังกรเพลิงช่วยเร่งความเร็วในการหลอมยาได้ แต่หลัวซิว เลือกที่จะลดความเร็วลง เพื่อให้แน่ใจว่าความสำเร็จในการหลอมโอสถจะสูงขึ้นโดยเฉพาะยาสัจธาตุปัญจธาตุซึ่งเป็นยาที่เขายังไม่คุ้นเคยดีนักเรื่องนี้จึงประมาทไม่ได้เลย แม้ว่าตอนนี้ เขาจะสามารถปลูกสมุนไพรได้เป็นจำนวนมากแต่หากกลับล้มเหลวขึ้นมา เขายังรู้สึกเสียดายมัน เขายังจำได้ถึงประสบการณ์การหลอมยาสัจธาตุปัญจธาตุในการแข่งขันครั้งก่อน ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาหลอมมาได้สำเร็จ ทำให้ครั้งนั้นเขาสามารถหลอมมาได้ง่ายขึ้นเพราะเขารู้แล้วว่าควรดำเนินกระบวนการอย่างไรและสามารถคำนวณขั้นตอนต่างๆได้อย่างแม่นยำขึ้นไม่เหมือนครั้งก่อนที่ต้องลองผิดลองถูกจนปวดหัว ครึ่งวันผ่านไป หลัวซิว หลอมยาไปสองเตาติดต่อกัน และสำเร็จทั้งสองครั้ง เนื่องจากตอนนี้ไม่ใช่การแข่งขันเขาจึงค่อยๆหลอมยาอย่างใจเย็น และพักระหว่างการหลอมเป็นระยะ จึงทำให้เขาเริ่มเชี่ยวชาญกับหลอมยาสัจธาตุปัญจธาตุมากขึ้น นี่เป็นครั้งแรก ที่เขาสามารถหลอมยาระดับสูงที่แสนจะหลอมยากชนิดได้โดยไม่ล้มเหลวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่เขาเรียนรู้การหลอมยาต้องล้มเหลวหลายครั้งก่อนถึงจะสำเร็จ ส่งผลให้เขาสูญเสียสมุนไพรมามากมายมหาศาล แต่ตอนนี้ด้วยการใช้วิธีจินตนาการเขาก็สามารถลดการสูญเสียสมุนไพรลงไปได้มาก เขาเชื่อว่าต่อไปนี้หากเขาต้องเรียนรู้ยาชนิดใหม่ๆอย่างมากสุดก็คงล้มเหลวเพียงไม่กี่ครั้ง ก่อนจะเชี่ยวชาญ แต่ยาที่เขาต้องหลอมในอนาคตต้องล้วนใช้สมุนไพรหายากระดับสูง ซึ่งเสี่ยงที่จะล้มเหลวเพียงครั้งเดียวก็อาจทำให้เขาเจ็บใจจนอยากร้องไห้แน่ๆตอนนี้ ข้าได้ยาสัจธาตุปัญจธาตุมาอีก ยี่สิบเม็ดแล้ว แต่ข้าคิดว่า ต่อจะให้กินทั้งหมดก็อาจจะยังไม่สามารถทะลวงเข้าสู่แดนสัจยุทธขั้นเจ็ดได้หรอก การเพิ่มพลังนับวันก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆหลัวซิวนอนเอกเขนกอยู่บนสนามหญ้าของเรือนไท่ตันหวัง พางมองดูท้องฟ้าสีครามอันกว้างใหญ่แห่งนี้ มีทิวทัศน์งดงาม ทำให้เขารู้สึกสงบใจและมีสมาธิกับสิ่งที่ต้องทำได้เป็นอย่างดี มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลัวซิว ได้ยินแค่นี้ก็รู้ทันทีว่าเป็นกู่ตงเฉิน เขาค่อยๆลุกขึ้นอย่างช่ำช้าและเกียจคร้านก่อนจะบิดขี้เกียจเล็กน้อยและเดินไปเปิดประตู มีเรื่องอะไรหรือหลัวซิว กล่าวออกมาเบาๆเขาเพิ่งหลอมยาเสร็จจนรู้สึกอ่อนล้าอยู่บ้าง และทางสำนักก็คงมีเพียงคนเดียวที่กล้าพูดกับเจ้าสำนักไทอู่ด้วยท่าทางเช่นนี้ เข้าไปคุยข้างในก่อนกู่ตงเฉิน ดันประตูเข้ามาทันทีหลัวซิว จึงพาเขาเข้ามาคุยในห้องลับ หลัวซิวรินน้ำชาใส่ถ้วยให้อู่ตงเฉินอย่างลวกๆก่อนจะขึ้นว่า หากเจ้ามาชวนข้าไปประลองยุทธหรือแข่งหลอมยาแล้วก็ ข้าขอผ่านตอนนี้ข้ายุ่งมากๆวางใจเถอะ ตั้งแต่ที่เจ้าเด็กจากเผ่าพลังมารับบทเป็นเฝ้ารอแทนท่านน่ะ จำนวนที่มาหาเรื่องท่านก็น้อยลงไปมากเยอะเลย อีกทั้งตอนนี้ชื่อเสียงมันโด่งดังยิ่งกว่าท่านเสียอีกเจ้าเด็กเนี่ยยังตะโกนปาปาว่าที่ท่านชนะมันได้นะตอนนั้นเป็นเพราะโชคช่วย มันบอกว่าวันนี้ร่างกายมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง สารพัดจะอ้างผู้ปฏิเสธตนเองพ่ายแพ้กับท่าน กูต้องเชิญสายหน้าปากเอ่ยต่อไปว่า แค่นั้นยังไม่พอนะ สิ่งที่น่าห่วงตอนนั้นก็คือ กลับมีคนจำนวนมากที่เชื่อคำพูดของมัน ตัวซิว ได้ยินจากนั้นก็หัวเราะออกมา เจ้าคิดจะใช้วิธีนี้ เพื่อลอยข้าออกไปละสิฝันไปเถอะ ตอนนี้ข้ากำลังเตรียมตัวรับมือกับมหันตภัยครั้งใหญ่ คนที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายต่างหากคือผู้ชนะ หากตอนนี้เขาออกไปสู้แล้วได้รับบาดเจ็บ จนส่งผลเสียให้ฝึกฝนต่อไม่ได้ เช่นนั้นสิถึงจะเป็นปัญหาใหญ่ กูตงเฉินหัวเราะอย่างและเอ่ยว่า ก่อนจริงของท่านนะ ข้ามาเพื่อแจ้งข่าว ว่าพวกเราเราโสเพิ่งกลับมาจากภูเขาปีศาจซือวัน และยืนยันสิ่งที่ท่านพูดไว้แล้วที่นั่นมีรอยแยกอยู่จริง และมีปีศาจระดับล่างหลุดคลอดเข้ามาได้ไม่น้อยเลย